ห้าสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณคือผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่านะคะ สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์นะคะ ก็คือ ความเป็นธรรมชาติ นะคะ เป็นธรรมชาติหมายถึง เราไม่เฟกนะคะ คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ห่วงสวยจนเกินไปอ่ะ เพราะว่าคนเรานะคะ มันมีหลายมุมนะคะ มันมันไม่ใช่มีมุมสวยและนั่งเก๊กตลอดเวลาใช่ไหม เป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือไม่ใช่ห่วงสวยตลอดเวลานะคะ สวยตามกาลเทศะเป็นตัวเอง ถ้าเรามัวแต่ห่วงสวย เราจะเป็นผู้หญิงที่สวยแต่จับต้องไม่ได้ เวลาไปเที่ยวไหนเราก็จะไม่สนุกนะคะ เราจะไม่สนุกเพราะว่าเรามัวแต่ห่วงสวย เราจะเป็นผู้หญิงหน้าเดียวอ่ะ มีเวอร์ชั่นเดียว ชีวิตคนเรามันมีหลากหลายกิจกรรม หลากหลายสิ่งอย่างในชีวิตให้เราเล่น ให้เราทำ ให้เราไป แล้วแต่กาลเทศะ แล้วแต่งานที่เราไป บทที่เราจะง่ายไปในที่ที่ง่ายๆ เราก็รู้จักทำตัวให้ง่ายๆ ตามสถานที่ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆลองเช็คดูนะว่าตัวเองมีข้อที่สองนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีฝึกนะคะ รู้จักตัวเอง เราเป็นใครนะคะ เราต้องเรียนรู้ตัวเองในทุกๆช่วง ทุกๆวัยนะคะ เราเป็นใคร ถ้าเรารู้จักตัวเองนะคะ จะทำอะไรก็ง่าย เพราะเป้าหมายเราจะชัดเจนนะคะ รู้จักตัวเองว่าเราเหมาะกับใคร ใครเหมาะกับเรา เราอยู่ในลีกไหน เรามีความสุขกับอะไรนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้จักตัวเองนะคะ เราจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเรายังไม่รู้จักตัวเองดี เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตจะสอนนะคะ จะสอนให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องหาคู่นะคะ เราต้องหาประสบการณ์ในการออกเดทในการคุยกับผู้ชาย ยิ่งเป็นการหาคู่ทางออนไลน์เราก็ต้องหาประสบการณ์นะคะ แค่เรารู้จักตัวเองว่าเราอยากได้อะไร เรามีความสุขกับอะไรนะคะ แค่รู้จักตัวเองนะคะ รู้จักตัวเองในทุกๆช่วง ทุกๆวัยนะคะ ก็คือรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งถึงก้นบึ้งของหัวใจนะคะ เราก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก ถ้าเรารู้จักตัวเองรู้ว่าเรากำลังทำอะไร เราเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันคือความดีงาม นั่นมันคือเป้าหมายในชีวิตของฉันนะคะ คุณก็จะดูมีเป้าหมายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายต่างชาตินะคะ เขาจะมองผู้หญิงที่รู้จักตัวเองนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากนะ การที่เรารู้จักตัวเองมันจะง่ายค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้จักตัวเองดีพอ เมื่อนั้นนะคะ เราจะดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เพราะว่าเรารู้จักตัวเองว่าฉันเป็นใคร ฉันกำลังทำอะไรนะคะ เราก็จะมีความมั่นใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง เพราะเรารู้ว่า เราเป็นใคร เราก็จะค้นพบตัวเองค่ะ เสน่ห์ข้อที่สามนะคะ รู้ว่า ต้องการอะไรนะคะลอง checklist ดูว่าเพื่อนๆมีข้อนี้หรือเปล่านะคะผู้หญิงที่มีเสน่ห์ข้อที่สามนะคะมีเสน่ห์มากก็คือเธอจะรู้ว่าเธอต้องการอะไรเธอจะรู้ว่าเธอต้องการอะไรในชีวิตนะคะต้องการแต่งตัวแบบไหนต้องการไปเที่ยวแบบไหนอยากกินอะไรนะคะชอบกิจกรรมอะไรนะคะรู้ความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะเราก็จะมีทิศทางมีทิศทางในการดำเนินชีวิตเราก็จะดูมีเสน่ห์ค่ะผู้ชายก็จะทำตามเราค่ะถ้าเราชัดเจนนะคะถ้าเรารู้ความต้องการของตัวเองข้อที่สามผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากต้องบอกว่ามากนะก็คือผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วเราแสดงความชัดเจนในตัวเราเองอ่ะผู้ชายนะคะมนุษย์ผู้ชายที่เป็นแฟนเรานะเป้าหมายความสุขของมนุษย์ผู้ชายคือการที่ทำให้ผู้หญิงของเขามีความสุขนะเช่นเราทั้งคู่ชอบดูหนังชอบไปดูหนังผู้ชายก็อยากจะเอาใจเรานะคะผู้ชายก็ถามเราว่าเราอยากดูหนังแนวไหนนะคะเราก็บอกเขาว่าอะไรก็ได้ผู้ชายก็จะแบบเขาอยากจะทำให้เรามีความสุขอ่ะเขาจะพาเราไปดูหนังอ่ะนะคะแล้วทีนี้เขาก็ต้องมานั่งหาแนวหนังให้เราดูอีกนะนะคะดังนั้นถ้าเราเป็นผู้หญิงที่รู้ความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนเราจะมีเสน่ห์นะคะเขาถามว่าอยากดูหนังเรื่องอะไรเราก็รู้เลยว่าเออวันนี้ฉันอยากดู comedy นะอยากดูหนังตลกแบบทำงานเครียดมาทั้งอาทิตย์เลยอยากหัวเราะบ้างอยากดูหนังตลกบ้างผู้ชายเขาก็จะรีบนะคะไปดูโปรแกรมว่าหนังตลกช่วงนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าเขาเขาจะสรรหาที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะเพราะว่าเขาอยากจะชนะใจเรานะคะเพราะว่าเขาจีบเราอยู่นะคะเขาก็จะทำตามเรานะคะซึ่งผู้หญิงที่รู้ความต้องการของตัวเองจะดูมีเสน่ห์มากเช่นเรารู้ว่าเราชอบกินอะไรนะคะถ้าผู้ชายเห็นเลยว่าเราชอบกินอะไรนะคะเขาก็จะซื้อมาฝากนะคะมันจะบ่งบอกนะคะความที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรมันจะบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราที่มีทิศทางและเป้าหมายชัดเจนค่ะเราก็เลยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะข้อที่สี่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ก็คือมี passion ข้อที่สี่เป็นผู้หญิงมี passion นะคะ passion คืออะไร passion คือความหลงใหลอะไรบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรืองานที่ทำหรืออะไรก็ตามสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจหลงใหลกับมันสิ่งที่ทำเป็นประจำนะคะก็คือ passion นะคะคือมันจะเป็น character บ่งบอกความเป็นตัวเราตรงนี้จะมีเสน่ห์มากนะคะความมี passion นะคะหรือความหลงใหลนะคะ passion ในที่นี้นะคะอาจจะเป็นกิจกรรมยามว่างก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เราหมกมุ่นหลงไหลมีความสุขสนุกและทำมันเป็นประจำนะคะก็คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆนะ passion มันมันมีได้หลายเรื่องรวมถึงเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะ
เสน่ห์ข้อที่ห้าก็คือผู้หญิงที่รักการพัฒนาตัวเอง ต้องบอกว่ารักนะไม่ใช่ชอบนะคะ รักการพัฒนา ตัวเอง ผู้หญิงที่ชอบพัฒนาตัวเอง พวกเธอจะเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ไปตามสภาพไปตามกาลเวลา ดินฟ้าอากาศ ยุคสมัย กาลเทศะอายุนะผู้หญิงที่รักการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดยั้งนะคะ จะดูเป็นผู้หญิงมีพลัง เพราะว่า เธอจะพัฒนาตัวเองเสมอ เธอจะมีอะไรใหม่ๆทำนะคะเพราะว่าคนที่พัฒนาตัวเอง ก็ต้องย่อมหาความรู้ใหม่ๆ แอดอะไรใหม่ๆ ให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ เราเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง เพิ่มความก้าวหน้าให้กับตัวเอง เพิ่มสิ่งดีๆ สิ่งดีงามให้กับตัวเองนะคะ ก็คือผู้หญิงที่รักการพัฒนานะคะ เพิ่มสิ่งที่เราไม่รู้ หรือกิจกรรมใหม่ๆ เราต้องลองอะไรใหม่ๆค่ะ ถ้าลองแล้วชอบ เราได้ความรู้เพิ่ม ได้กิจกรรมเพิ่ม ได้ความสนุกในชีวิตเพิ่ม ได้ประสบการณ์เพิ่ม ฝึกต่อไปเพิ่มต่อไปนะคะ แล้วเนื้อคู่ก็จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ตามคุณภาพ ตามกิจกรรม ตามไลฟ์สไตล์ที่เรามีนะคะ